เดี๋ยวจะ rerun โปรแกรมย้อนไฟล์ให้ดูนะฮะ มันเป็นตามจริงมันต้องเป็นโปรแกรมแปลงเนาะ อันนี้คือโปรแกรมย้อน อันนี้โปรแกรมแปลงนะ ส่วนโปรแกรมย้อนอันนี้ ย้อนเป็นจากไฟล์ vcard หรือ CSV เป็นไฟล์ Excel ทั่วไป เป็นไฟล์ CSV ทั่วไปนะฮะ คือตัวนี้ เดี๋ยวขอหาไฟล์ VCF ก่อน VCF ก็คือไฟล์ vcard นะครับ นี่คือไฟล์ VCF ของทางผมนะ ส่วนใหญ่เขาชอบส่งใน Telegram กันนะเนาะ พี่เลยได้เขียนโปรแกรมนี้มาย้อน เพราะว่าเสียดายเบอร์โทรดีๆของเว็บต่างๆนะฮะ ต้องบอกตรงๆ สมมติเปิดโปรแกรมเนาะ ย้อนจาก vcard ไปเป็น CSV ก็นำเข้าไฟล์เฉยครับ มันก็นำเข้าพร้อมกันได้หลายๆไฟล์นะครับ แต่มันก็ใช้เวลาแปลงพอสมควร อันนี้แต่ก่อนผมทำไฟล์ละ 5,000 เนาะ มันก็จะใช้เวลาพอสมควรเวลาเอาเข้าเยอะๆ ก็ไม่เป็นไร มันก็จะขึ้นกำลังโหลดไฟล์ อย่างเช่น เดี๋ยวเอาไฟล์ไหนที่ไม่ได้ย้อนมาไฟล์นี้แล้วกัน เพื่อไม่ให้มันยาวนะ เดี๋ยวเอาสัก 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ไฟล์ก็ 40,000 เบอร์ อ่ะ 8 ไฟล์แล้วกัน เดี๋ยวจะนำเข้าครับ นำเข้าปุ๊บมันก็จะแสดงผลตรงนี้ แล้วกดแปลง ระหว่างนี้มันก็ทำการ แปลงเป็น CSV อยู่นะครับ รอไปเรื่อย 40,000 เบอร์ และจับเอาเฉพาะเบอร์โทร ในคอลัมน์มันใช้เวลาพอสมควร ต่อให้ทำเองก็ ถ้าไฟล์เล็กๆมันก็แป๊บเดียวหรอกแต่นี่มันไฟล์ใหญ่อยู่ ไฟล์ละ 5,000 เบอร์ 40,000 เบอร์ก็ใช้เวลาพอสมควรก็ดูไปเรื่อยๆครับ ก็แค่เปิดทิ้งไว้อะเนาะ ก็ไม่ต้องมานั่งทำไม่ต้องเรียงเอง ไม่ต้องมาคัด ไม่ต้องมาตัดสูตร ส่วนใหญ่บางเบอร์มันก็มีสูตรติดเข้ามาในเบอร์ สูตรก็คือเบอร์พวก เบอร์ที่มีปัญหานะครับ เบอร์ไม่ครบฐาน มันก็ทำการ หมุนโหลดไฟล์อยู่นะครับ นี่ก็แปลงให้ดูเป็นตัวอย่าง เป็นการ ย้อนจาก vcard มาเป็น ไฟล์ CSV เหมือนเดิม ส่วนนี้คือโปรแกรมแปลงไฟล์นะครับ แปลงจาก CSV เป็น VCF เป็น vcard แปลงง่ายๆ แค่ใส่ CSV ที่มีหัวคอลัมน์ที่เขียนคำว่า phone นะฮะ อย่างเช่นไฟล์เนี้ย Data ที่ผม ย้อนแล้วรวมแล้วนะฮะ ก็สามารถแปลงได้ เนี่ย รอ เวลาผมย้อนเนี่ย ผมจะย้อนทีเดียวเลยเด้ทั้งระบบเลย เพราะมันใช้เวลาพอสมควร เพราะการจับไฟล์แล้วมาเป็นเบอร์โทรศัพท์ แล้วตรวจสอบเบอร์โทรและคัดให้มันเป็นเบอร์สะอาด มันใช้เวลานาน ถ้าทำเอง Excel ก็จะค้าง อันนี้ใช้ GUI ของ Python ในการประมวลผล ระหว่างรอขอหา ดูข้อมูลนั่นนี่นู่นใครทักมา เนี่ย นี่คือเสร็จแล้วนะครับ และนี่คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวขอสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ ไว้รองรับไฟล์ที่ย้อน รอประมวลผลนี้แป๊บนึง มันยังกดไม่ได้ รอมันขึ้นแจ้งเตือนนะครับ แจ้งเตือนปุ๊บ ตามจริงอ่ะ พี่ต้องอย่าเพิ่งกดแปลงนะ ก็คือเอาเข้าปุ๊บ เดี๋ยวมันก็ทำการย้อนของมันเองเลย แล้วกดเซฟครับ แค่นี้ก็จะได้ไฟล์แล้ว แสดงไฟล์ที่นำเข้าล่าสุดได้ด้วย แล้วก็กดรีเซ็ตโปรแกรมได้ด้วย เนี่ยผมนำเข้า 50 รายการเลยนะ ไฟล์ละ 5,000 เบอร์นะ 5,000 คูณ 10 ก็ 50,000 แล้ว 50 รายการก็คิดดูว่ากี่แสนเบอร์ เบอร์จากเว็บผม ดูนะครับเบอร์ที่ย้อนออกมาหน้าตาเป็นยังไง ก็ถึงบอกว่ามันจับเบอร์โทรแล้วมารวมกันเป็นไฟล์เดียวจากทุกไฟล์ และไฟล์ละ 5,000 เบอร์มันจับยากนะครับแล้วทำให้เบอร์สะอาดด้วย เห็นไหม แถมต้องมันจะเรียงกันให้ด้วยแล้วบอกด้วยเลขรหัสเบอร์อะไร นี่แหละครับสาเหตุที่เขียนโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพื่อจะมาตอบสนองการทำงานของ ตัวเราเอง ได้นำเข้าเอาออกได้เห็นไหมมี 40,000 กว่าเบอร์ ประมาณนี้ครับ สนใจก็ทักมา ซื้อมา โปรแกรมได้นะครับก็ถือว่าไม่แพง ซื้อกับคนเขียนเองทำเองขายเองทำงานด้วยจริงๆ จะดูดีมีประโยชน์กว่านะครับ อันนี้เบอร์ของเว็บผมที่ ย้อนมาแล้วแล้วก็ รวมมาแล้วนะฮะ เหลือประมาณ 3-4 แสนเบอร์ 360,000 เวลาเบอร์มันเรียงก็คนที่เรียนก็น่าจะรู้นะครับว่ามันไม่ยากเรื่องการ สลับตำแหน่งนะฮะเดี๋ยวสลับตำแหน่งให้ดูอีกสักครั้งหนึ่ง ก็แค่มาวางที่ <coughs> หน้าต่างใหม่ถ้าเกิดอยากสลับตำแหน่งนะอันนี้แถมให้เฉย ก็กดสูตรเท่ากับแรนวงเล็บปิดวงเล็บเปิด enter ดับเบิลคลิก กด F9 แล้ว กดชิปคอมที่นี่ คอมที่นี่แล้วกดข้อมูลแล้วกดตรงนี้แค่นี้เอง มันก็สลับตำแหน่งแล้ว เดี๋ยวนะ กด F9 แล้วกดคอม กดเลื่อนแค่นี้เองครับ ประมาณนี้อันนี้ทำให้ดูเฉย ตอนนี้มี แปลงไฟล์ VCF แล้วก็มี ย้อนไฟล์จาก VCF ไปเป็น CSV เหมือนเดิมนะครับ ย้อนจะประมวลผล หนักหน่อยแต่แปลงมันแปลงแป๊บเดียว ประมาณนี้ครับสนใจก็ทักมาสอบถามได้ครับ